อิตาลีค่ะ เป็นประเทศที่ถือว่ามีบทบาทนำในเรื่องของการรีไซเคิลขยะในกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะ โดยมีการรีไซเคิลขยะเป็นประเทศที่สูงสุดใน อี ยู ค่ะ ติดตามพร้อมกันจากรายงานใน Variety at five ค่ะ
ในช่วงกว่า สาม ทศวรรษที่ผ่านมา อิตาลีเป็นผู้ที่มีบทบาทนำในการรีไซเคิลขยะในยุโรป ไปจนถึงการกำหนดมาตรฐานใหม่สำหรับการจัดการขยะ และการกำหนดแนวทางการปฏิบัติที่ยั่งยืน โดยสำนักงานสถิติของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เปิดเผยข้อมูลว่า อิตาลีเป็นประเทศที่มีอัตราการรีไซเคิลขยะสูงสุดอย่างต่อเนื่องในกลุ่ม อี ยู โดยมีอัตราการรีไซเคิลขยะมูลฝอยในชุมชนสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าการรีไซเคิลโดยรวมของ อี ยู ที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จในครั้งนี้ต้องยกความชอบให้กับนายเอโดรอนชี อดีตรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมของอิตาลี ผู้บุกเบิกอย่างมีวิสัยทัศน์ โดยในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานั้น อิตาลีเผชิญกับวิกฤตการณ์ขยะล้นเมือง นายรอนชีได้เป็นผู้ริเริ่มให้มีการกำหนดกฎระเบียบในการกำจัดขยะและการรีไซเคิลเป็นครั้งแรก รวมทั้งมีการปฏิวัติการคัดแยกขยะและระบบรีไซเคิลด้วย ซึ่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีขยะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกคัดแยกออกมาได้ และที่เหลืออีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบที่การนำไปฝังกลบ แต่ปัจจุบันพูดได้ว่าอัตราการรีไซเคิลของอิตาลีมีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่กว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขยะเหล่านั้นถูกนำไปคัดแยกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการเปลี่ยนภูมิทัศน์ในการกำจัดขยะของอิตาลีเท่านั้น แต่ยังช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจอีกด้วย เพราะตอนนี้อุตสาหกรรมการรีไซเคิลขยะของอิตาลีกลายเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของอิตาลี เพราะช่วยสร้างชีวิตใหม่ให้กับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามในขณะที่อุตสาหกรรมการรีไซเคิลขยะของอิตาลีเป็นไปด้วยดี แต่สิ่งที่ท้าทายเป็นอย่างมากที่รออยู่คือการรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ขณะนี้อิตาลียังไม่สามารถทำให้อยู่ในระดับมาตรฐานของ อี ยู ได้ ทีมข่าวต่างประเทศเรียบเรียง